ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก <coughs> ตื่นเต้นมากค่ะนึกว่าวันที่เขาถึงมาเราจะเขินไหมอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายค่ะ แค่ให้ตัวเราเป็นตัวเราและเขาตัวเขาเป็นตัวเขาให้เจ้าบ่าวหาเจ้าสาวให้เจอ <laughs> เพราะว่าเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวไม่เคยเจอกันสักครั้งนึง การเซอร์ไพรส์ก็คือ ให้เราแบบเจอหน้ากัน อยากเซอร์ไพรส์ด้วยกันว่า เรามาเจอหน้ากันแบบนี้ค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าที่เขามองว่าในโลกโซเชียลมันเป็นเรื่อง หลอกลวงกันที่จริงแล้วมันมีข้อที่เราพิสูจน์แต่ละคนใช่ไหมว่าคนนั้นหลอกลวงหรือไม่หลอกลวงทุกคนพิสูจน์ได้นะคะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองของเราใช่ไหมว่าแต่ละคนที่เขามา เราจะมองเขาแค่คำพูดหรือการกระทำอะไรแบบนี้ค่ะ คืออยากหาคนที่ว่าดู มีความเข้าใจกันแล้วก็ดูแลกัน ตลอดไป